แม่อยู่สักเกือบเย็นเลยไม่ได้เพิ่มเลย <laughs> ได้เท่าที่ลงไว้ก่อนหน้านั้นแหละ อันนี้ของเมื่อวานเมื่อวานได้องค์เดียวเนื้อเงิน เนื้อเงินมาส่องดูเนื้อหากัน มีตอกโค้ดด้วยนะเนี่ยตอกโค้ดด้วย เหรียญรอห้าหลังตากำลังแผ่นดินเนื้อเงิน ตอกโค้ดมีเจาะรูใช้ด้วยนะ อันนี้น่าจะมีวัดเอาไปปลุกเสกและตอกโค้ด แต่ไม่รู้วัดไหนนะผ่านการปลุกเสก เหรียญเงินรอห้าหลังตากำลังแผ่นดิน สวยๆดูง่ายๆนะนี่นี่ได้วันนี้ได้วันนี้นี่ พระเชียงแสน ศิลปะไอไอศิลปะเชียงใหม่ยุคล้านนา คือเป็นยุคเชียงแสนยุคปลายๆอ่ะศิลปะของของเชียงใหม่ของเชียงใหม่ โอ้ถ้าเป็นเชียงแสนยุคต้นโอ้โหหลายตังหลายตังอันนี้ยุคยุคเชียงใหม่ยุคล้านนามาดูเนื้อหากันลงรักหนาๆเลยนะครับลงรักหนาๆเลยดูดูดูให้ดูก้นนี่ ดูก้นนี่โอ้โหลงรักหนาตึบเลยปิดทองด้วยนะเนื้อหาไม่เห็นเนื้อหา เก่าๆเลยครับเก่าๆน่าจะตรงกับยุคไอไอของทางเราก็คือยุคราชการนะครับยุคราชการ เนี่ยลงรักหนาๆเลย นี่ผิวหิ้งผิวเดิม เป็นเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับศิลปะเชียงใหม่ รักหนาหนามันมันเห็นรักมันตึงๆเลย ปิดทอง อืมตรงนี้น่ารักแขวนคอได้ ขึ้นคอได้สบายเลยครับ แม่สวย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  สวยมัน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 จัดจัดเลยเนี่ย ส่องอีกสักรอบที่ถ้าถ้าถ้าแกะลักออกหมดเนี่ยคงจะคมคมสวยกว่านี้เยอะแต่ไว้อย่างนี้ละดีครับเห็นไหมเนื้อหามีความเก่าแบบชัดเจนครับชัดเจน อ่ะสองชิ้นแล้ว ไอ้ตะกรุดนี่ตะกรุดนี่ผมก็ใช้อยู่นะตะกรุดอันเนี้ยผมผมใช้อยู่ผมได้มาก่อนหน้านี้แล้วแล้วนี่ผมก็มาได้มาใหม่เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับถักเชือกเขียว เชือกเขียวพวกนี้น่าจะอยู่ยุคประมาณพวกหลวงปู่สุดวัดกาหลงหลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนพวกเนี้ย เนื้อหาความเก่าเนี่ยเก่าเลยเห็นไหมเห็นไหมทองแดงนี่เก่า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 เลยทองแดงนี่เก่าผมก็ใช้อยู่อยู่อยู่ในเส้นเส้นที่ผมแขวนอยู่ใส่เอวอยู่เนี่ย อันนี้ปีเนียมปีเนียมก็มีความเก่าโอ้โหเห็นไหมอันนี้ฝาบาท อันนี้ฝาบาทนี่ อีฝาบาทนะครับอันนี้ฝาบาทตะกรุดชุดตะกรุดชุดสามกษัตริย์นี่สวยสวยสวย ก็จะมีนี่อีก นี่ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับนี่ตะกรุดหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน ดูยังไงว่าเป็นหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน <laughs> ก็เขาต่อโค้ดไว้นี่ทำไมจะไม่รู้ล่ะนี่ต่อโค้ดวอถอวอถอ วอถอนี่หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินโอ้โห น่าจะเก่าพอสมควรแล้วนะยุคยุค ยุคต้นต้นแกเนี่ยแต่ยังเป็นปั๊มอยู่นะเป็นปั๊มอยู่แต่ว่าเขาเล่นกันแพงนะหลวงพ่อเพี้ยนนะตะกรุดอะตะกรุดถ้าตัวจริงชี้ชัดได้ว่าเป็นหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย แพงครับแพง หลักพันเลยแหละหลักพันเลยแหละ ตรงนี้หลุดเดี๋ยวจะเอากาวหยอดไว้ เอากาวหยอดไว้แต่ตรงนี้ยังดีอยู่ตรงนี้ยังดีอยู่ แล้วก็ได้นี่ได้มาพร้อมกันอันนี้ได้มาเจ้าเดียวกัน มอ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 ไม่เป็นเป็นไม้นะแต่ไม่รู้อาจารย์นะ หรือเป็นหลวงพ่อเดียวกันก็ไม่รู้ อาจจะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนนี่นะครับท่านสร้างหลายรุ่นอืม ท่านสร้างหลายรุ่นนะ อ่านไม่ออก <laughs> เป็นภาษา ภาษาไอ้นี้อักขระขอมเนาะผมอ่านไม่ออก น่าจะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนนี่นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนนี่เนี่ยไม่ไม่ไม่แน่ใจนะแต่ได้มาด้วยกันนี่ไม่น่าพลาดไม่น่าพลาด น่าจะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนนี่เนี่ย ได้มาอีกนี่อีกหนึ่งชุด <laughs> อีกหนึ่งชุดชุดนี้ เม็ดนี้ผมดูเป็นวัดประดู่ทรงธรรมนะครับเป็นวัดประดู่ทรงธรรมกิ่งคลองตะเคียนวัดประดู่ทรงธรรม ถ้าเป็นหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองหน้าผิวพรรณเขาไม่น่าจะจัดขนาดนี้แล้วก็มีคราบกุคราบฝุ่นคราบอะไรเนี่ย มันแน่นแน่นอย่างเงี้ยแน่นๆผมก็ search ดูหาข้อมูลเออวัดประดู่ทรงธรรมก็ก็มี ก็มีไอ้พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นี้แล้วก็จานมือเนี่ยจานมือ จานมือครับมี ที่ไหนก็ช่างเถอะขอให้ดูแท้ไปก่อนเอาแท้ไปก่อนครับเพื่อน แล้วก็นี่ ปิดตาปิดตาหลังยัน ปิดตาหลังยันหลวงพ่อโอดวัดจันเสนหลวงพ่อโอดวัดจันเสน เบาๆนะครับเบาๆมาเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ เจอกันเย็นนี้สมเด็จหลังยันอีกองค์หนึ่งเนื้อผงใบลาน เนื้อผงใบลานที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ยเนื้อผงใบลานสมเด็จเนื้อผงใบลานนี่ วัดทุ่งแหลมอาจารย์หนูวัดทุ่งแหลมอาจารย์หนูวัดทุ่งแหลมเก่งนะไม่ธรรมดานะอาจารย์หนูวัดทุ่งแหลมนะครับเนื้อผงใบลานดูง่ายง่าย ดูง่ายง่ายมาดูอีกอันนี้อ่ะมาอีกชุดหนึ่ง อันนี้เชื้อสายของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเลยเนี่ยหลวงพ่อสำราญวัดปากคลองมะขามเท่า นี่ครับมียงมียันเลี่ยมเดิมมาเลี่ยมเดิมมา หลวงพ่อสำราญวัดปากคลองมะขามเท่านี่ นี่อันนี้สวยนี่สวยสวยดูง่ายด้วยสิไม่ใช่สวยธรรมดา สวยแล้วดูง่ายด้วยผิวหิ่งหิ่งเลยมีหน้ามีตาด้วยนะ อือหือ โอ้มีหน้ามีตามีคละขี้ยุงขี้ยุงพรึบเลย ขี้ยุงขี้ยุงพรึบเลยข้างหลังมีมีมีรอยฝนฝนมีรอยคูด นี่ครับนี่ครับวัดปราสาทวัดปราสาทพิมพ์พระภูมูล สวยๆเลยองค์นี้สวยๆเลย มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีปิดตามีปิดตา มีปิดตานี่ มีปิดตาอ่ะปิดดูปิดตากัน ปิดตาองค์นี้เก่าๆมีคราบกุติดนิดๆมีชาติอยู่ใต้ๆครับชาติอยู่ใต้ๆ เม็ดนี้นะผมตีเข้ากุวัดอัมพวันนะครับแต่อาจจะเป็นที่อื่นก็เป็นไปได้ไม่แน่หรอกมีชาติอยู่ใต้ๆนี่ สไตล์นี้ไม่หนีไม่รอดหรอกครับวัดอัมพวันปิดตาวัดอัมพวัน ปิดตาอีกองค์หนึ่งเป็นเนื้อทองแดงเถื่อน ทองแดงเถื่อนครับ นี่หลวงพ่อหลวงพ่อปักใต้ปักใต้สงขลานะ สงขลาหลวงพ่ออะไรสีแก้วอะไรนี่เนี่ยโอ้โห ดินดินคาบบงคาบเบ้ายังอยู่ครบอยู่เลยองค์นี้สวยดูง่ายจริงดูง่ายจริงโอ้ยรอยตะไบนี่เก่าแล้วว่าเก่าแห้ง คาบเบ้าคาบสนิมคาบดิน โอ้ครบสูตรครบสูตรครบสูตร ครบสูตรเลยครับพระสายใต้ทองแดงเถื่อน <laughs> ดูง่ายจริงใครอยากได้ติดตามนะครับใครอยากได้ติดตามมาดูนี่ดีกว่าอันนี้น่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจมากเลยนะครับนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่คืออะไรนี่คืออะไร นี่คืออะไรนี่คือคำหมากคำหมาก คำหมากยุคปลายยุคปลายหลวงพ่อทบวัดชนแดนมาเรามา search ดูกันหาข้อมูล หาข้อมูลหน่อยครับ คำหมากยุคปลายเชือกไนล่อนหลวงพ่อทบวัดชนแดนขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม
กำลังแสดงรูปภาพที่ตรงกับคำค้น
เอา คำหมากยุคปลายเชือกไนล่อนหลวงพ่อทบวัดชนแดน
กำลังแสดงรูปภาพที่ตรงกับคำค้นหา
นี่ขึ้นมาแล้ว อืม search กันสดสด <laughs> search กันสดสดมาดูมาดูอันไหนชัดๆนี่มาดูมาดูนี่อ่ะธรรมชาติให้ดูธรรมชาตินะเพื่อน ดูธรรมชาตินะครับเพื่อน ดูห่วงหูนะดูหูนะ ดูหูเขาถักเขาถักนะแล้วเขาจะมีมีขอบด้วยมีขอบด้วยเห็นไหม มีขอบข้างนอกแล้วก็ดูดูดูเชือกนะเป็นเชือกเบอร์เดียวกันนะครับเป็นเชือกเบอร์เดียวกัน เชือกเบอร์เดียวกันแล้วเชือกไอ้เม็ดเม็ดขมากของท่านจะแน่นๆนะครับเพราะขมากของท่านผม search ดูประวัตินะเขาจะคือขมากของท่านคายไม่ทันท่านก็เลยผสมผงลงไปด้วยกับขมากนั่นแหละ เรากดลงเนี่ยจะแข็ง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 แน่นๆนี่ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดหลวงพ่อทบวัดชนแดนแล้วก็มีคาบมีคาบคาบพวกเนี้ย คาบคล้ายลักน้ำเกี้ยงหรืออะไรของเขาเนี่ยเป็นคาบเป็นอะไรเงี้ย เชือกมีเบอร์เดียวกันดูหูดูห่วงนี่ เห็นไหม นี่หลวงพ่อทบวัดชนแดนแท้ๆเลยเนี่ยแท้ๆน่าใช้ ถ้าไม่มีใครใช้นะผมจะเอาใช้ผมคู่กับตะกรุดแม่ทัพหลวงพ่อทบวัดชนแดนผมเนี่ยถ้าไม่มีใครเอานะ ถ้าใครอยากได้ติดตามเลยติดตามเลย คำหมากคำหมากหลวงพ่อทบวัดชนแดนยุคปลายเนี่ยยุคปลายนี่จะผสมผสมแป้งผสมผง ผงพุทธคุณลงไปด้วย นี่อันอันนี้อันนี้อาจจะใช้เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ นี่เขาใช้เนี่ย มันก็เลยเย็นๆหน่อย มันมียุคต้นยุคปลายนะเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันจะห่วงถักมันจะมีหูขอบหูขอบ อืม เนี่ยเนี่ย เชือกเบอร์เดียวกันเลยเนี่ยเชือกเชือกเบอร์เดียวกันเลย วิธีการถักก็เหมือนกันเลย อย่างเห็นเส้นมันขึ้นมาเงี้ยเส้นมันขึ้นมาเส้นขึ้นมาเนี่ยแล้วถักแล้วมีขอบ เบอร์เดียวกันเลย <laughs> เขาเล่นกันแพงไหมเนี่ยดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิเขาเล่นกันแพงไหมพอร้อยเปล่าพอร้อยไม่ถ้าร้อยเดียวนี่ไม่ขายหรอก โอ้หลายร้อยนี่มา แต่จริงๆเขาเล่นกันแพงนะเล่นกันแพงนะเดี๋ยวนี้หลวงพ่อทบนี่แพงเลยยิ่งชัดเจนอย่างเงี้ยโอ้โห มีอะไรอีกวะเนี่ย มีเอ้าหมดแล้วเหรอ เอ้ามีแค่นี้เหรอ โอ้มีแค่นี้ก็หมดไปหลายตังค์กันนะเนี่ย แค่นี้ก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกันนะเนี่ยอืม แต่นี้นี่สวยนี้นี่สวย แค่นี้นะครับ